เด็กหญิงยิ่งลักษณ์กับคุณยาย
ยายไร
ยายยายไรชื่อชื่ออีหลีจังไดนะ
วิไล
ยายวิไล เออคุณยายวิไลยิ่งลักษณ์นะทุกท่าน ยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะทุกท่าน อายุสิบสี่ยังไม่
เบิ่งเด็กหญิงเบิ่งเด็กหญิงยิ่งรักนะ
ยังไม่ได้ไปเรียน
รอดบ่นะจะเบิ่งซับ
เออ
นี่คือบักเบนได้
ขามันเป็นเป็นอีหยังมันคือมีแต่แผลแท้
เป็นตุ้มมันเป็นตุ้ม
ที่แรกมอเตอร์ไซค์พาลงทางโค้งนี่ล่ะ
มอเตอร์ไซค์พาล่ม
ขี่ไปแล้ววับไป
อ๋อขี่ไปแล้วก็เลยเห็นอันทันอันทุ่งนาคักเอ้ยเป็นตะวัดเบิ่งกันนะครับปติยังซี่บ่ ลงข้างทางบ่
ทายาเบตาดินเลยนะบ่
ขี่ไปนี่ค่ะขี่ไปว่าสิไปในบ้าน
เออ ขี่ไปว่าที่
ว่าสิไปโค้งมันละบ่โค้งว่าที่ละ
เอออ๋อ
มันมีแนวเบิ่งว่า
คือคือถนนพิษที่มันบ่มันบ่ตรงมันโค้ง
บ่อยู่ในทางเดียวนี่จ้ะขี่ไปว่าสิเลี้ยวไปนี่มันละบ่เลี้ยวว่าว่าสิตกให้หน้าก็บ่ตกเพราะละโค้งเพราะละหักเข้ามาให้ว่าก็ไปจังซี่ว่านี่
โอ้ ผิดที่ถนนเนาะ
หาที่เห็น
ต้องจริงๆอันเขาต้องเฮ็ดถนนตรงๆแน่เฮ็ดเบี้ยวหลายมันสิบ่อยากเลี้ยว
แล้วมันก็เลยหักไปไปไปแล้ว
เออ
มันก็
ขาก็เลยมีแต่แผล
ทาเบตาดินอาบน้ำตอนแรกก็ทา
มันตันแต่ดนแล้วบ่
เป็นเดือน
เป็นเดือนแล้ว
แล้วก็เอาอันนั้นเปะเอาไว้
เออ
ตอนลดลงกันนี่
ได้ยิงได้อย่าให้อันนั้นมันตอม
ลดลงแล้วก็มาเหยียบต่อไม้นี่
อืมแมงแมงวันเจาะเด้
บ่ให้มันทาเบตาดินแล้วก็ปิดแผลไว้แบบนั้นแหละ ถ้าหันไอ้อันนั้นมันตอมนะ
สอง
ไปเคลียร์
อ่าซับไปซับมาแล้วซับหัวย่ายแท้แล้วบัดนี้
แต่และบอกแล้วเนาะว่าให้เบิ่งกัน
เออ บ่ทันได้อยู่เฮือนใหม่ได้ย้ายไปซะก่อนแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
บอกว่าให้เบิ่งกันได้ซับคนละแจ๊จัง
ย่านอยู่
ก็บอกกระดิ่ง
โอ้ดินมันเปียกเนาะอยู่นี่
ดินมันเปียก นี่ให้เกลี่ยดินออกนะท่านเพื่อที่จะ
เอาอันนั้นมาตักเอาแล้วก็ที่กายลุง
ขั้วอยู่ไสวะเนี่ย ขั้ว
เมื่อวานเอาไปใช้
มันได้ขั้ว
นี่บุงกีนะ
เออเมื่อกี้เราคิด
โบ
อืม
นี่บุงกี
เออไปขุดย่ำฝนอยู่เมืองสกลกับไปนี่ละ
อันนี้อันนี้ปกตินะทุกท่าน เป็นปกติของคุณยายนะ เพราะปกติคุณยายก็เฮ็ดงานแบบนี้ สมมติว่า อันบ่แม่นหน้าหน้าเฮ็ดหน้านี่ ปกติยายไปซุมื้อแม่นบ่
ไป
ไปซุมื้อแล้วเอาเอาเอานี่ไปนำ
ตอนยังอันน้อยหันอันวันเสาร์วันอาทิตย์เอาไปน้ำ
ตอนตอนยังน้อยๆเอาไปนำแต่ว่าช่วงใหญ่แล้วบ่ได้เอาไปบ่
มันไปโรงเรียนเด
ไปโรงเรียนเล้ย
บ่อันช่วงนี้นะช่วง มันมันออกจากโรงเรียนแต่แต่ยามใดตั้งแต่จักปีแล้ว
ตอนตอนโรงเรียนประถมหันมหนึ่งครึ่งก็บ่ได้ไปไปก็จะเรียก
มหนึ่งครึ่ง
อันโดนโดนบันไดแล้วให้ออกจากโรงเรียนนี่
เพชร พี่ไก่ได้อันแล้วเข่า ปีใหม่ละ
ปีปีตั้งแต่ปีที่แล้ว ให้ออกปีที่แล้วช่วงประมาณทำนาเสร็จเนาะ
แล้วเกี่ยวเข่าเกี่ยวหลัง
เลี้ยวแล้วเกี่ยวข้าวให้ออกจากโรงเรียน
ปิดเทอมปิดเทอมตุลาบ่ยิง
อันเขากำลังเริ่มสอบ
อ๋อแล้วหนูก็ไม่ได้ไปบ่อ๋อเดือนตุลากันยา
เอ่อ ถ้า ถ้าสมมุติว่าถ้าไปเรียนต่อนี่บ่ได้แล้วได้เนาะมันบ่ทันหมู่เลยเนาะ
บ่ได้แล้วเนาะก็ต้องปีหน้ามหนึ่งไหมเลยถ้าไปเรียนหัน
หรือ อ๋อถ้าไปเรียนนี่คือต้องมหนึ่งใหม่บ่
แมน
มันก็สิบ่ทันหมู่เลยเนาะ
บ่ได้
เรียนกศนเอา
เรียนกศนเอา
เพิ่นสมัครกศนได้หรือบ่ยิ่ง
สมัครแล้วจ้ะ
เออ เรียนกศนเอาบ่เป็นหยังดอกลูกอีแม่ก็ยังเรียนกศนเอาอยู่กรุงเทพพุ่น
อ่า
เขาก็บ่จบคือกันล่ะเขาก็จบป หก คือหนูนั่นล่ะ
อืม
เขาไปเรียนกศนเอา
ลูกสาวอยู่เว่าสองคนก็ส่งเรียน จบสามบ่ได้วุฒิจักคน
เออมันก็คือเว้าแล้วเด็กน้อยสมัยคุมื้อนี่เนาะ
แม่ไปส่งหอดโรงเรียน
<laughs> แล้วก็บ่ไป
อืม
วันแม่วิทย์ลักมาปั๊บไป
<laughs> ก็แนวนั้นล่ะ
นี่เห็นแล้วท่าน
เรียนกศนเอาบ่เป็นหยัง
วันนี้แล้วว่าอันจบสามสองสามคนบ่ได้วุฒิจักคนจ้า
อย่าง อย่างน้อยๆก็จบสักมสามเพราะเพราะเวลาเขาเปิดรับสมัครงานน่ะเขาสิเอาแต่วุฒิมสามอย่างสินะ
เรียนกศนเอา
วุฒิ วุฒิมสามขึ้นไปตามโรงงานตามอย่างที่เขาเอาอะนะ
เพิ่นก็บอกใครเรียนกศนครู่เพิ่นก็สนับสนุนกศนแล้วล่ะ
เออ เออเอาเรียนให้มันจบมสามมันจะได้ไปหางานเฮ็ดง่ายง่ายแน่
เพิ่นหัน
เออ
มักให้และล่ะครู่เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ดีใจคือกัน
ครูสมัครให้แล้ว อ่าเอาไม่เป็นไรต่อกศนอาวุธเอา
เพิ่นก็ขึ้นฮอดอยู่ ครู่หมู่ก็ได้ขึ้นฮอดอยู่ เฮ็ดจังได
ครูก็กินฮอดอยู่
หมู่ก็ขึ้นฮอดโอ้ย
เออแล้วเพื่อนโทรหาหรือเปล่าเพื่อนในโรงเรียนนะ
ไม่โทรได้เนาะยิงเนาะ
เพื่อนโทรหาไหม
บ่ติดต่อหมู่
โทรอยู่ เพื่อนครบหรือเปล่านี่ ครบอยู่เนาะ
เฮาบ่ได้เรียนแล้วเฮาก็คือเว้าแล้วเฮาก็ห่างเหินแล้วเนาะเฮาบ่ได้เรียนเนาะ
เออมีเพื่อนหรือเปล่าไปโรงเรียนนะ หรือว่ามีแต่เพื่อนผู้ชายบ่ โอ้ ยายห่วงพี่น้องก็อย่าบ่ให้ไปใส่
ให้ไปลูกสาวก็นำลูกชายก็นำไปส่งโรงเรียน
เออ ยิ่งนี่สิบ่มีโอกาสได้ไปเลาะคืออย่างผู้อื่นนะ
ผู้ใด
เออตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยคือบ่เคยปล่อยให้ไปเลาะเลย
กลางเวทก็บ่ได้ให้ไปใส่หยัง
กลางเว้นก็บ่ให้เอ้าสมมุติว่าตอนนี้เอ้า ยายไปเฮ็ดงานเลยยายเอาไปนำบ่นี่
ไปคันว่าพื้นมีผู้อันผู้หลานผู้น้อยสองคนหั่น
สมมุติว่าสองคนเนี่ยไปโรงเรียนแล้วยายต้องไปเฮ็ดงานเนี่ยต้องเอาไปนำแม่นบ่
ไปนำ
อ่า
แต่อันพวกอัน
เพราะว่าบ่บ่กล้าถิ่มไว้เฮือนผู้เดียว เออเอา
จ้าแต่หลานน้อยให้บ่อัน ให้บ่ให้ตาไปส่งให้ยายไปส่งผู้ผู้เบนนั่น
ถ้าสมมุติว่าอัน วันวันเสาร์อาทิตย์เด็กน้อยกับปิด ปิดเรียนหยุดเรียนยายต้องไปเฮ็ดงานอยู่สิยายเอาไปนำบ่หรือว่า
ไปนำ ไปนำ
หรือว่าถิ่มไว้เฮือนหมดสาม
เอา ไป
เอาไป
จม
ห่วยอันเฒ่าแก่อันงานก่อสร้างเพิ่นสิบ่หนหวยเอาบ่บ่เนาะเพิ่นให้เอาไปได้อยู่
ให้
เอาไปกับไปนั่งเล่นไปนอนเล่นอยู่นำหมู่นั้น
นอนเรียนน้ำเจ้าหันเลย
เออไปนั่งเล่นไปนอนเล่นอยู่นั่น
แล้วถ้าเจ้าเว่าหันผู้หนึ่งเว่าหันหัวหน้าเว่าหันเอาใจไล่เอาหลานมานำผู้หนึ่งแล้วว่ามันดื้อได้
อืม
เออดื้อเราไปไปพบกันอยู่วันใหม่บอกเขาลงแลนลิดโอ้ยเขาบอกละยายไล่เอ้ยบ่ไหวแล้วว่าซั่นเอาที่แรกคือว่าให้ไหวโอ้ยค่อยเบิ่งบ่ทันเขาไปแบบนี้หันเอาหัน
อืม อืม
แต่อยากให้ไปอยู่
อืม
แต่หันไปบ่ได้หันดื้อผู้เพชรมันสิปลักไฟบ่แม่นหยังสิย่างไปถามบ่นั่นอันนั้นนี่เพิ่นหั่นน่ะย่านปลักไฟกับอันไม้
อืม
เพิ่นบ่ย่านหยังเพิ่นย่านผู้เดียวย่านแต่ผู้น้อยผู้ใหญ่อยู่ได้
อืม
แล้วเพิ่นสิย่างผู้น้อยหั่นย่านตัวนั้นล่ะอยากเพิ่นชวนไปอยู่นะอยู่นี่
เออ เออ เอาสรุปอันเวลาคุณยายเพิ่นไปทำงานเพิ่นก็จะเอาเด็กๆไปด้วยนะฮะแต่ว่าบางบางครั้งอ่ะน้องน้องเพชรเพิ่นดื้อเพิ่นเวลาไปหน้างานเพิ่นจะทำงานก่อสร้างอ่ะล่ะเวลาไปหน้างานเพิ่นน้องเพชรเพิ่นมักไปสลอเสเลเอ่อมักไปจุนจ้านน้ำเขาพี่น้องเอ้ยเออต้องซื้อโซ่บ่ล่ามไว้บ่ <laughs> เวลาไปหน้างานแล้วอันล่ามไว้ซะผู้หนึ่งซะเออยิ่งเด้ดื้ออยู่บ่ยิ่งนะไปเล่นทรายเขาจนหมดกองแล้วบ่
อันสมัยนั้นเอาไปลินอันอยู่อันวัดอันวัดโพธิสวรรค์
เออ
ก็แตะให้หลายเล็กน้อยให้เอาไว้ในวัด
อืม
ไปเฮ็ดงานที่ฟังนี่คุณครูจน
ค่อยเมื่อยแล้วนะยีไร
เอาเมื่อแต่เศร้าเลย
เข้ามาตัดหน่อย
เนี่ยครูเพนละอยู่วัดอันนี้เพิ่นบ่ให้กินเนาะก็นอนในวัดเพิ่นโอ้ยให้บัดนี้ครูเอามากินครูอันก็แต่เพิ่นเอานักเรียนให้ไปนอนนำพระเจ้าเพิ่นเอาไว้ให้มื้อมึงสี่สามโมงเพิ่นก็มาให้เพิ่นก็เอามาเพิ่นก็เอาข้าวพร้อมกินตะกี้หลานสามสี่คนไปนำกันเพิ่นก็เบิ่งให้เลยครูอันอยู่ต่อแต่อันโพนสวรรค์
เออ อืมว่าซื้อซะไปไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็เอาหลานกระเตงกระเตงไปนำ
น่ะ
อืมคันมีล้อก็พ่วงใส่ล้อไปนำเนาะเสียดายมันบ่มีล้อเนาะคันมีล้อนี่มัดใส่ล้อไปนำเพราะมันหลายมันขี่มอไซค์มันก็สิเห็นด่านตำรวจก็คือสิเสียแต่เงินละเบิ่งทรงแล้ว
โอ้ได้
บ่เสียเนาะเขาอีโตนเนาะ
ตาสัตว์ดำ
เอออ๋อคุณยายเวลาเจอด่านนะส่วนใหญ่ด่านเขาจะเห็นใจ
สัตว์ดำว่าแบบนี้สัตว์ดำ
ถ้าถ้าถ้าเป็นตำรวจบ้านเฮานี่เขาสิรู้จักยายอยู่เนาะ
จักถ้างวดหนึงมาตะทรงเป็นเบนกับเพชรมามาฟังทั้งนี้แหละใส่ผ้าสโลงไป
เขา เออ อืม
แล้วมีผู้หนึ่งว่าน้ำกันตำรวจผู้นุ่มผู้เฒ่าเขาจะไปถ่ายน้ำผู้นุ่มได้
อืม
ผู้เฒ่าแล้วว่าว่าต้องไปถ่ายน้ำผู้นุ่มครับมาถ่ายน้ำผมใส่ผ้าสโลงถ่ายเฮี้ยงกันไว้
อืม
วันนี้ขึ้นสะพานที่กันเพื่อก็ว่าว่าโอ๊ยคุณแม่น้องหายยังน้องอย่าขึ้นสะพานขึ้นบ่ได้น้องหายให้ยังคุณแม่อย่าขึ้นสะพานโอ้ยหามเอ้ยอ้ายก็ขึ้นบ่ได้คือกันมันสูงยายก็ขึ้นบ่ได้ยายพันย่างพันทั้งนี้เด้อย่างรัดเอาเพิ่นเว้าหั่นพวกผมเที่ยวจูงความให้ดอกยาย
ตาอ้วนจะบ่ายโมงเลยเด้อยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเด้อ
เอาโอเคพักกินข้าวคุณยาย
เออ
พ่อพ่อเออกินข้าวซะก่อน อืม
พ่อพ่อยายกินข้าวก่อน
นี่คุณยายก็ขยันมากเลย นี่ของ
บ่ายโมงเลยบ่จะเว้า
ของอีนางยิ่งไม่ค่อยเรียบเนาะ
นางยิ่งเมื่อยบ่ได้ยินบ่เมื่อกี้นี่
เออ นางยิ่งปะเสียมแล้วบอกว่าเมื่อยได้ยายวะ ดึกเสียมถิ่มแล้ว
เมื่อยเว้นเลย
<laughs> เอาไม่กินข้าวน้ำกัน ยิ่งก็กินข้าวด้วยกันนะ
เยอะมากินข้าวนำกันนะ
เออ ไม่กินข้าวเนี่ยมันจะเหลือแต่กระดูกแล้วด้วยนะนะ
ยายเพิ่นบ่บ่กินแกงเห็ดก็อย่ากินได้จะเป็นลายตา
อืม